เอาพี่น้องพี่น้องมึงนะ สมลีลาสมลีลาสมลีลาพี่น้องเว้ยสุดยอด มือ มือคั่วป่าพี่น้องเว้ยคุณ สุดยอดคักขนาด
มีดบ่คม
คักขนาดคักขนาดคุณ เอ้ยคุณจวดจาดจวดจาดเลยคุณคุณคุณเป็นจังได คักขนาดรอฝีมือพี่น้องคุณ
บ่เคยเฮ็ดนะ
เอ้ยคุณ
กำลังหัดเฮ็ดเมื่อวาน
อืมคักคักคักพี่น้อง คั่วป่าพร้อมยกปลาพร้อมคั่วปลาพร้อมพี่น้อง เพื่อน จวด จาดเรียบร้อยไปสองตัวแล้วพี่น้องนี่
เดี๋ยวเอาปลากัน
คักคักคักยอดครับพี่น้อง แก้วพุ่น ยกปลาแล้วพี่น้องพี่น้อง
เอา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 
ตึกตึกแล้วพี่น้อง เอ้ยพี่น้องพุ่นพุ่น ตึกตึกแล้วพี่น้องพุ่นพุ่น คักขนาด แก้วพี่น้อง ทั้งเฮ็ดทั้งยกพี่น้องโอ้พุ่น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  พุ่นดินเนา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 เลยพี่น้องเอาเอาออกมาตัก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 เด้อ พุ่นพุ่นพี่น้องอืม เอ้ยพุ่น เอาอีกสองตัว เอา เอา เอ้ยคักขนาดพี่น้องเอ้ยแก้วแก้วแก้ว นี่
มันตามสเต็ปตัวเฮ็ดได้สองตัวยกทีหนึ่งมันค่อยจะบ่เบื่อ
อืม โอ้ย ทั้งเฮ็ดทั้งยกพี่น้องเป็นยังไงพุ่น
คันยืนซื่อมันเบื่อ
เป็นยังไงพุ่นทั้งเฮ็ดทั้งยกคักขนาดฝีมือโอ้โหตะเพียนงามๆเลยพี่น้อง
ตะเพียน
นี่
ปลานิล
เอ้ยคักคักคัก
ปลานิลเกลือ
แจ๋วหวานเจี๊ยบป่ะนะ เอิ้นพุ่นพุ่น ทั้งเฮ็ดทั้งยกพี่น้องสุดยอดโอ้ย คักอีหลีคักอีหลีพุ่นจวดจาดจวดจาดเลย ยกมือเยี่ยมมันนะ แจ๋ว